สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATH Channel นะครับ กับผู้กันอีกครั้งการ reaction นะผม วันนี้พี่แฮมจะมา reaction เอ็ม วี เพลงนะครับผมเพลงคลาดนะครับ หรือชื่อเพลงว่า Over the Moon นะครับ ประกอบกับประกอบซีรีส์เรื่องคลาดนะครับ ชอบเนาะชื่อเพลงเขาแต่งให้มันคล้องกับชื่อเรื่องเนาะคลาดกับคาดแต่นั่นคือคลาดกัน แต่นี่คือคลาดที่เป็นจันทคราสนะฮะก็เลยแบบเออรู้สึกว่าเขาคล้องจองกันดี แล้วตอนที่เราได้ยินเพลงนี้ตอนที่มันประกอบเอ่อเอ่อตัวอย่างของตัวคลาดเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยใครร้องอ่ะ ว้าวมากรู้สึกเสียงมันแบบ แต่ก็คิดแหละต้องเป็นนักแสดงในเรื่องที่ร้อง แต่ที่เราว้าวกว่าคือเป็นข้าวตังร้องรู้สึกว่าเอ้ยเสียงเพลงที่ประกอบมันใช่มากๆเรารู้สึกว่าแล้วเราชอบตอนที่ sound ประกอบมันมันขึ้นมาตอนที่เราดู trailer อยู่แล้วพอเพลงมันแบบเออมันคำว่าคลาดมันเหมาะกับเรื่องคลาดมากๆอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราลองมา reaction กันดูว่าจะเป็นยังไงกับเพลงนี้นะครับแล้วเผื่อเขาจะใส่ footage ของตัวซีรีส์เข้าไปอยู่ในนี้ด้วยนะฮะจริงๆก็วันนี้ซีรีส์น่าจะ on แล้วแหละก็เป็นวันที่เรา คงได้ดูซีรีส์เรื่องคลาดกันแบบเต็มๆใน อี พี หนึ่งเนาะจริงๆได้ดู อี พี ศูนย์ใน อี พี ที่แล้วเอออาทิตย์ที่แล้วแล้วรู้สึกว่าชอบนะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราจะได้เห็นความแปลกใหม่ทั้งตัวบทนิยายเนาะหรือที่เอามาทำเป็นซีรีส์ซึ่งเราไม่ได้อ่านนิยายนะรู้สึกว่ามันจะเป็นความแปลกใหม่บางอย่างที่เอาบริบทของสังคมขนาดใหญ่มาอยู่ในซีรีส์ที่เป็นแบบมัธยม ที่มีการถกเถียงกันพูดถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้น รวมถึงความรักที่มันก่อตัวจากคนที่มันเป็นขั้วตรงข้ามกัน หรือคนหนึ่งที่เปิดใจให้อีกคนหนึ่งเห็นว่าจริง ๆ แล้วชีวิตมันมีอะไรมากกว่าที่เธออยู่ในกรอบแบบนี้อะไรเงี้ยความรู้สึกคือมันเป็นคอนเซปต์ที่มันน่าสนใจรวมถึงตำนานหรือว่าความพิศวงหรือความเหมือนกับเรียกว่าแฟนตาซีที่มันเกิดขึ้นในเรื่องที่เหมือนเป็นอาถรรพ์อะไรบางอย่าง ที่เกี่ยวกับเรื่องสุริยคราสอะไรเงี้ยความรู้สึกคือเออมันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่มันทำให้เรารู้สึกว่ามันดึงเราเข้าไปอยู่ได้อย่างหนึ่งการเสน่ห์ของแสดงของข้าวตังแล้วก็ เออตัว First เองรู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าสองคนนี้เป็นคนเล่นเก่งหมดแล้วเวลาเราเห็นเขาเล่นแยกๆกันเนาะคนนึงเป็นคนดราม่าเก่งเลย อีกคนนึงก็เป็นคนที่เล่นแล้วแบบไม่เคยเห็นว่าเขาแบบไม่เก่งอ่ะก็คือตัว First คนหนึ่งดราม่าเก่งอย่างข้าวตังที่แบบร้องไห้เก่งมากแล้วพอสองคนได้มาเจอกันมันเหมือนกับ สองคนนี้เป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว แล้วพอมันลงตัวมันมาลงตัวเล่นด้วยกันมันคือคลิกกันมากก็คิดว่าเป็นเรื่องอีกเรื่องนึงที่เรารอดูมากนะครับคือเรื่องคลาดแล้วก็เรื่องนี้พี่แอดก็จะมา reaction ด้วยนะครับผมตอนที่เอ่ออีสัก อี พี สามพี่แอดจะมี reaction ด้วยนะครับ อี พี หนึ่ง อี พี สองอยู่กับพี่แฮมก่อน แต่วันนี้เดี๋ยวเรามาพูดกับ เอ็ม วี ก่อนคือเรื่องเพลงคลาดนะครับ Over the Moon อืมลองดูซิว่าเพลงจะเป็นยังไง แล้วก็คนที่แต่งนะครับผมคือน้องคือพี่โตนะครับผมวง Mers ก็เอ่อพี่โตเนี่ยคือเคยแต่งเพลงที่ถ้าเราจำได้จำได้กับคุณคุณเคยกันล่าสุดก็น่าจะเป็นห่มผ้าของ พี พี อะไรเงี้ยก็เป็นเพลงที่เพราะมากแล้วจะเป็นเขาชอบสร้างวายของเพลงที่มันดูแบบเป็นบรรยากาศที่มันดูแปลกๆดูแฟนตาซี แต่มันก็มีเสน่ห์ในเนื้อของมันอะไรเงี้ยมันดูมันดูมีความลุ่มหลงในตัวเนื้อตัวตัวเมโลดี้เดี๋ยวลองฟังดูครับว่าจะน่าจะเพราะขนาดไหน ก่อนอื่นขอบคุณทาง จี เอ็ม ที วี ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับ ไปเลยกับคลาด Over the Moon วันที่เกิดสุริยคราสดวงอาทิตย์ถูกบดบัง แผ่นฟ้าแยกเป็นสองส่วนทำให้เขาทั้งสองแยกจากกันตลอดกาลคอนเซปต์ เอ็ม วี ดีมากอะ ถ้าวันหนึ่งเราเงยขึ้นไปแล้วเห็นแผ่นดินอยู่สองฝั่ง
ฉันเคยกลัวความรัก ฉันเคยกลัวความผิดหวัง กลัวต้องกลายเป็นคน อ่อนแอ ฉันเคยกลัวความเหงา ฉันเคยกลัวความพ่ายแพ
ชอบการเขียนขอบ้ตาเนาะ
แต่ในวันนี้ วันที่ฉันได้เจอกับเธอ วันที่เราได้ยืนข้างกัน มีเรื่องเดียวที่ยังกลัวเท่านั้น กลัวหากฉันไม่ได้พูดไป คำนั้นข้างใน คงจะต้องเสียใจ เธอวันพรุ่งนี้
โอ้ยชอบอ่ะ
คลาดกันไป
คนหนึ่งกรอบด้านนี้ คนหนึ่งกรอบด้านนี้
และเธอพบใคร ที่เขาดีกว่า Cause every time I see your smile, baby, right now I wonder forever ไม่ใช่แค่ชั่วคราว และเธอเองจะคิดเหมือนฉันอยู่หรือเปล่า หรือเปล่า วันที่ฉันได้เจอกับเธอ วันที่เราได้ยืนข้างกัน มีเรื่องเดียวที่ยังกลัวเท่านั้น กลัวหากฉันไม่ได้พูดไป
ขนลุกมาก
คำนั้นข้างใน คงจะต้องเสียใจ เธอวันพรุ่งนี้เราคลาดกันไป และเธอพบใคร ที่เขาดีกว่า ในโลกที่วกวน กับผู้คนที่ใจ ร้าย เธอเหมือนแสงจันทร์ที่ส่องมา เปลี่ยนโลกที่มืดมน เสกดาวขึ้นจนเต็มฟ้า Now I'm over the moon และถ้าหากฉันไม่ได้พูดไป คำนั้นข้างใน คงจะต้องเสียใจ เธอวันพรุ่งนี้ เราคลาดกันไป และเธอพบใคร ที่เขาดีกว่า
เพลงดีมาก เพลงดีมากอ่ะ และ เอ็ม วี สวยมาก พี่ออฟกำกับ เอ็ม วี ด้วยอ่ะ คือแบบขนลุกเลยอ่ะ คลาด เออ คอนเซปต์ เอ็ม วี ดี ชอบมากเลยอ่ะ เหมือนอารมณ์อยู่สองโลกอะไรอย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายคือเหมือนกับว่า เราคลาดกันไปแล้ววันนึงกลับมาได้เจอกันอีก เราชอบเนื้อเพลงมากเลยนะ เราชอบคำว่า over the moon เพราะว่าการเกิดสุริยุปราคา คอนเซปต์ของสุริยคราสมันคือการที่พระจันทร์มาบังดวงอาทิตย์กับโลกถูกไหม แล้วมันเหมือนกับการมาถึงของดวงจันทร์ แล้วเลยชอบคำว่า over the moon ไง คือบนดวงจันทร์ดวงนั้น หรือว่ามองก้าวผ่านดวงนั้นดวงจันทร์ดวงนั้นไป แล้วมันมีท่อนนึงที่บอกว่าเหมือนแสงจันทร์ที่ส่องมา มันเหมือนกับเปรียบเทียบว่าคนคนนึงเป็นพระอาทิตย์ แล้ววันนี้แสงจันทร์มาบัง มันเป็นการบังดวงอาทิตย์ แต่มันไม่ใช่บังดวงอาทิตย์ในแบบนั้น แต่จริงๆมันคือแสงจันทร์ที่ส่องสะท้อนกลับมาหา แล้วมันชูให้ดวงอาทิตย์มันสว่างขึ้น แล้วว่าคอนเซปต์เดียวกับชื่อของอายันในเรื่องที่เหมือนกับว่าคือการมาถึงของของพระอาทิตย์ที่วันหนึ่งพระอาทิตย์จะมีห่างโลกมากที่สุดกับใกล้โลกมากที่สุดเนาะ มันเหมือนอายันเป็นการเสริมพระอาทิตย์ให้มันสว่างมากขึ้นน่ะ มันเหมือนวันหนึ่งคลาดกันไปแล้ววันหนึ่งกลับมาเจอกัน ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับวันหนึ่งเคยอยู่คนละทิศคนละทางแล้วสุดท้ายก็มาตรงกันใหม่ระหว่างโลกดวงจันทร์และพระอาทิตย์อ่ะ คือเขาตีคอนเซปต์ใหม่เนาะ จากที่เราเคยเห็นเหมือนกับว่าราหูอมจันทร์ราหูอมจันทร์หรือว่าจะเป็นเหมือนกับว่าสุริยคราสที่เหมือนกับมีมีพระจันทร์บทบังดวงอาทิตย์ แต่เขาตีคอนเซปต์ใหม่ว่าจริงๆการมาถึงของดวงจันทร์มันคือการที่เราสองคนได้มาเจอกันมันแบบ เออ เราชอบมากที่มันเอาตีความเพลงแบบนั้น คือรู้สึกว่าการแต่งเนื้อเพลง และท่วงทำนองของพี่โตเขาเขามีเสน่ห์มาก คือเขาตีคอนเซปต์แล้วมันขาดอ่ะ เขารู้สึกคือเขารู้ว่าเขาจะพูดเรื่องอะไร เขาจะสื่อสารเรื่องอะไร แล้วเขาตัวละครมันเกี่ยวกับอะไร แล้วมันเอามาร้อยเรียงกันหมดทั้งเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติรวมถึงซีรีส์ แล้วมันออกมาเลยแบบลงตัว ชอบมาก คือตั้งแต่ตอนที่แต่งห่มผ้ารู้สึกว่าเออเขาเป็นแบบ มันเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆซึ่งมันมีเสน่ห์ในท่วงทำนองแล้วก็เนื้อเพลงของมันอะไรเงี้ย แล้วก็แบบเมื่อกี้ชอบเสียง background มาก คือตอนที่ท่อนฮุกที่เหมือนกับว่าน้องข้าวตังจะร้องและ background ก็คือได้เป็นพี่โตร้องด้วยรู้สึกแบบโหมันแบบมันส่งเพลงนี้ขึ้นไปอีกอย่างเงี้ย ส่วนคอนเซปต์ เอ็ม วี ก็เข้าใจว่าพี่ออฟก็น่าจะตีเรื่องนี้แหละเป็นประเด็นของเรื่องกันว่าแบบการที่เราไม่ได้เจอกันอีกอยู่คนละโลก ชอบการที่ว่าวันที่แบบว่าต่างคนต่างอยู่คนละโลกกันอะไรเงี้ยแล้ววันนี้ก็กลับมาได้เจอกัน แล้วชอบหาแบบ location ที่มันดูแบบอวกาศนิดๆมันดูแบบไกลออกไป แต่ละคนใส่ชุดแบบ metallic เหมือนอวกาศ แล้วชอบการเขียนแบบเขียนขอบตาเหมือนอยู่คนละฝั่งอ่ะเหมือนคนคนละเผ่าเนาะเผ่าบนฟ้ากับเผ่าบนดินอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกคือแบบเออ detail อ่ะแต่มันเป็นอะไรที่มันน่ารักและมันสวยมากเลยชอบจบคือแบบยืนอยู่บนแบบให้ดวงอาทิตย์เป็นโฟเป็นแบบ background อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งสาดออกมารู้สึกแบบโอ้ ดีอะออกมาเป็น dim light แบบสวยๆ ชอบมากครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในซีรีส์แล้วกันนะครับคอนเซปต์กับเพลงนี้มันจะเหมาะกับพอไปใช้ในซีรีส์มันจะเหมาะขนาดไหนนะครับเพราะเรายังนึกภาพเป็น trailer ออกแต่พอเป็นซีรีส์เราเรากำลังคิดว่ามันจะอยู่ในท่อนไหนของซีรีส์นะที่มันจะออกมาแล้วมันลงตัวอยากจะรู้จังเลยว่าเขาจะใช้ตอนไหนอะไรเงี้ยอืมอ่ะวันนี้ประมาณนี้นะครับผมกับการ react เพลงนี้แล้วค่อยไปเจอกันต่อในตอนที่ react ซีรีส์เรื่องคาธนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามได้สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย